สวัสดีครับผมและในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Uncommon Studio ซึ่งเกมที่เราเอามานำเสนอในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะ ต้องขอบอกและขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเกมเกมนี้เนี่ยไม่ง่าย ซึ่งท่านผู้ชมทุกๆท่านต้องใช้กลยุทธ์การวางแผนนอกจากการใช้ไอเทมและการอัปเกรดตัวละครนะครับและแนวเกมเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Turn Based RPG นะครับแต่ว่าจะเป็น Turn Based ในลักษณะของเกมเศรษฐีนั่นเอง ซึ่งเขาก็ได้ผสมผสานกันระหว่างเกม action RPG และเกมกระดานอย่างลงตัวกันเลยทีเดียวนะและนี่คือเกม Dicast Rules of Chaos ซึ่งก็ต้องขอเรียนตามตรงว่าเกมนี้เปิดตัวมาตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคมปี หกสาม ที่ผ่านมาแล้วนะครับ เอาล่ะถ้าใครยังไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นกันยังไง ใช้กลยุทธ์แบบไหนวางแผนยังไง ยากแค่ไหน เรามาทำความรู้จักกับเกมเกมนี้กันครับผม ขออนุญาตอยู่ที่หน้าจอล็อบบี้กันก่อนนะครับ สังเกตรูปฟันเฟืองด้านบนได้เลยด้านบนขวานะ แท็บเข้าไปเลยครับนั่นคือการตั้งค่านั่นเอง ซึ่งในขณะนี้นะครับผมการตั้งค่าเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้แล้วนะ อัปเดตล่าสุดณวันนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจเกมแล้วก็เข้าถึงเกมได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เข้าใจ skill เข้าใจในการใช้ไอเทมต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเองอ่ะในส่วนของกราฟิกเราสามารถปรับได้ถึงสี่ระดับกันเลยทีเดียวนะ แล้วแต่คุณภาพของมือถือของแต่ละคนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถมาปรับแต่งได้ตามความต้องการของตัวเองกันได้เลยนะครับ เอาล่ะเราจะกลับมาที่หน้าจอหลักกันก่อนนะ สังเกตเมนูด้านซ้ายล่างกันบ้างนะครับผมรูปถุงเงินนั่นแหละแท็บเข้าไปได้เลยในส่วนนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ซึ่งเขาจะมีกล่องสุ่มให้เรากดเปิดฟรีได้ทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันด้วยซ้ำทุก สาม ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูละกันนะนะอ่านอกจากนี้นะครับผมเรายังสามารถซื้อชิ้นส่วนตัวละครชิ้นส่วนฮีโร่ไปอัปเกรดแล้วก็ไปปลดล็อกได้ด้วยนะครับอ่านี่ไงตอนนี้ผมก็เปิดกล่องสุ่มฟรีแล้วนะจะเป็นอะไรยังไงบ้างโอ้โหมีอยู่ สาม อย่างนะครับเหรียญทองแล้วก็ชิ้นส่วนตัวละครนะนะอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมลองเข้ามาเปิดดูก็ได้นะครับนอกจากนี้ถ้าเราต้องการชิ้นส่วนตัวละครตัวอื่นๆเราก็สามารถใช้เพชรซื้อกันได้เลยนะครับถ้าไม่มีเพชรก็ใช้เงินจริงซื้อเพชรถ้าเราไม่มีเหรียญทองเราก็ต้องใช้เพชรซื้อเหรียญทองอีกทีนึงอะนะอะไรประมาณนี้วนลูปไปเรื่อยๆนะครับซึ่งราคาก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับผมแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยและต่อความจริงจังด้วยนะครับถัดมาด้านขวาสำหรับเมนูด้านล่างนิดนึงนะครับในส่วนนี้คือคอลเลกชันซึ่งเราสามารถเข้ามาปลดล็อกตัวละครใหม่ๆฮีโร่ใหม่ๆกันได้เลยนะครับอ่าตอนนี้ผมก็สะสมชิ้นส่วนตัวละครเนี่ยได้หลายตัวแล้วนะผมจะลองปลดล็อกตัวนี้ดูนะครับตัวไอวี่นี่เองซึ่งในการปลดล็อกและการอัปเกรดเราก็จะเป็นต้องใช้เหรียญทองมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับอ่าถือว่ามหาศาลนะเพราะว่าเหรียญทองแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงและตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็ความสามารถไม่เหมือนกันด้วยนะครับอย่างเช่นตัวแวมไพร์เนี่ยก็สามารถดูดเลือดฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะส่วนตัวไอวี่ที่ผมกำลังจะปลดล็อกนะครับก็จะเป็นตัวที่เราสามารถลดจำนวนแต้มของลูกเต๋าที่คู่ต่อสู้ turn ได้ด้วยนะครับผมเริ่มจาก หนึ่ง แต้ม สอง แต้ม สี่ แต้มกันเลย ซึ่งถ้าเราอัปเกรด skill หนึ่งของฮีโร่ไอวี่ถึงเลเวลสามแล้วถ้ามีโอกาสได้โจมตีและใช้ skill คู่ต่อสู้จำเป็นที่จะต้องทอยลูกเต๋าให้ได้เกินสี่นะ ถึงจะสามารถเดินต่อไปได้นะครับถือว่าโหดอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกตัวละครตัวนี้แหละปลดล็อกแล้วก็เอาเข้าไปสู้กันได้เลยสำหรับเมนูย่อยถัดมาคือ base หรือว่าฐานของเรานั่นเองเราสามารถปลดล็อกแล้วก็อัปเกรดได้เหมือนกันซึ่งถ้าเพื่อนๆเดินผ่านฐานของตัวเองหนึ่งครั้งก็จะสามารถ buff ตัวละครได้หรือรับสิทธิพิเศษตามคุณสมบัติของฐานนั้นๆที่เราเลือกไปใช้นะครับเอาล่ะก็ลองเข้ามาจัดการกันดูนะสามารถปลดล็อกกันได้เลยในส่วนถัดมาคือไอเทมหรือว่าการ์ดซึ่งการ์ดที่เราได้มาจากการเปิดกล่องสุ่มแล้วก็สามารถเอามาใช้งานได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่บังคับให้ลูกเต๋าถอยออกหน้าที่เราต้องการได้หรือแม้กระทั่งการ์ดถอยหลังเดินหน้าออกเป็นเลขคู่เลขคี่ก็สามารถ control ได้เลยตามคุณสมบัติการ์ดนั้นๆที่เราเลือกไปใช้นะครับและถ้าเราเลือกการ์ดจัดเซตการ์ดเสร็จแล้วก็อย่าลืม save กันด้วยนะครับเพราะถ้าไม่ save ก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะอ่ะโอเคเราจะไปดูเมนูถัดไปกันเลยดีกว่านะครับในส่วนถัดมาคือ Community นั่นเองเราสามารถเข้ามาเช็ค rank แล้วก็เข้ามาเพิ่มเพื่อนกันได้ในนี้เลยนะโอ้โหมีคนไทยเยอะด้วยนะครับผมอืมคนเวียดนามก็มีคนอิตาลีก็มีคนอินโดนีเซียก็มีนะครับโอ้เยอะแยะมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะสำหรับเมนูย่อยถัดไปคือการเพิ่มเพื่อนนะครับเราสามารถเข้าไปเพิ่มเพื่อนกันได้เลยเราไปดูเมนูหลักถัดมากันบ้างนั่นคือ Journal หรือว่า Quest นั่นเองเราสามารถเข้ามาเช็คกันได้เลยนะครับว่าเราทำ quest ไหนสำเร็จแล้วสำหรับ Daily Quest เนี่ยกรุณาอย่าดองไว้นะครับอย่าคิดว่าเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วจะมาเก็บทีเดียวผ่านไปหนึ่งวันนี้มันหายไปเลยนะครับผมเคยทำหายมาแล้วซึ่งในส่วนนี้ก็จะสอดคล้องกับการ level up ของตัวเราด้วยนะครับซึ่งในการ level up เนี่ยเราเล่นไปเฉยๆเราไม่ได้ค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับเราต้องมารับของขวัญจากการทำ quest ด้วยซึ่งของขวัญจากการทำ quest เนี่ยก็จะมีค่า อี เอ็กซ์ พี ให้เราสะสมนั่นเองนอกจากนั้นก็จะมีเหรียญมีเพชรให้เราเก็บสะสมกันด้วยนะอ่ะอย่าลืมเข้ามารับของขวัญของรางวัลจากการทำ quest กันนะครับเอาล่ะเมื่อพร้อมแล้วกลับไปที่หน้าจอล็อบบี้กันได้เลยในส่วนด้านบนจะเห็นหีบสมบัติอยู่ซึ่งเราได้มาจากการเล่นเกมนั่นเองอะนะและหีบแต่ละหีบก็จะมีความหายากแตกต่างกันไปด้วยนะครับซึ่งความหายากเนี่ยก็จะส่งผลให้การเปิดใช้เวลานานมากขึ้นนั่นเองและตอนนี้ผมก็เปิดมาแล้วได้อะไรกันบ้างโอ้โหชิ้นส่วนตัวละครทั้งนั้นเลยคราวนี้จะปลดล็อกยังไงวะเนี่ยอ่ะโอเคนะครับผมไม่มีเหรียญไง <laughs> ที่เปิดมาเมื่อกี้คือกล่องระดับ Legendary นะครับกล่องถัดไปที่ผมจะเปิดคือแพลตินัมนี่ไงรอแปดชั่วโมงถ้าใครรอไม่ไหวก็ใช้เพชรซื้อหรือว่าดูโฆษณาก็ได้นะครับแล้วแต่เลยสังเกตที่กุญแจด้านขวามือด้านบนกันบ้างนะครับในส่วนส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการสะสมกุญแจนั่นเองโดยเราจะต้องชนะสะสมถึงสามครั้งด้วยกันถึงจะได้รับกุญแจไปเปิดหีบก็ไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่นะครับเพราะจุดมุ่งหมายของการเล่นเกมคือการเอาชนะกันอยู่แล้วนะเอาล่ะสังเกตที่ไอคอนด้านซ้ายล่างนั่นคือ Rulebook ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สำคัญเป็นอย่างมากโดยเราจะสามารถเข้าไปเช็คดูได้เลยว่ากติกาการเล่นเป็นยังไงบ้างไอเทมแต่ละไอเทมนี่ใช้ยังไง skill แต่ละตัวละครนี่มันใช้ยังไงกันบ้างนะครับสามารถเข้าไปอ่านกันได้เลยนะถ้าไม่อ่านเนี่ยอาจจะชนะยากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดูคลิปของเราก็ได้สามารถเล่นได้แบบง่ายๆเลยเมื่อดูจบแล้วนะเอาล่ะสำหรับเมนูโดยทั่วไปของเกมเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะครับพอสมควรกันเลยทีเดียวเราจะเข้าไปสู่โหมด action ของเกมเกมนี้กันเลยดีกว่าโดยการต่อสู้จะเป็นแบบ พี วี พี Real Time กันไปเลยทีเดียวนะถือว่าสะใจมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบแบบ พี วี พี Real Time เอาล่ะกลับมาหน้าหลักแล้วก็ tap คำว่า Battle ไปได้เลยนะครับเราจะไปลุยกันได้แล้วโดยเมื่อเราเข้ามาแล้วสังเกตด้านซ้ายมือกันก่อนนะครับ เราจะไปเลือกฮีโร่กันก่อนว่าจะเอาฮีโร่ตัวไหน ซึ่งผมก็ได้ปลดล็อกฮีโร่ตัวใหม่ไปนั่นก็คือไอวี่นั่นเองอะนะ ความสามารถในการโจมตีการใช้ skill ของฮีโร่แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบในการเล่นของเราจะต้องปรับให้เหมาะสมกับการใช้ฮีโร่แต่ละตัวด้วย ในส่วนนี้แหละครับที่ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะอ่าแล้วเราก็สามารถเลือก costume ของฮีโร่ได้ด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่ปลดล็อกนั่นเองไม่เป็นไร เอาตัวนี้แหละ original ไปเลย กด select ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกฐานกันต่อ ซึ่งฐานเนี่ยเราก็มีอยู่หลายฐานเหมือนกัน แต่ว่าผมปลดล็อกได้แค่ฐานเดียวนะครับ ซึ่งเป็นฐานเริ่มต้นของเกมที่ให้มานั่นเองอะนะ นี่ไงก็จะประมาณนี้นะครับ โดยแต่ละฐานก็อย่างที่บอกกันไว้ คือเขาจะมี buff แล้วก็คุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง ถ้าใครปลดล็อกแล้วก็สามารถอัปเกรดได้แล้วก็ลองเข้ามาปรับเปลี่ยนกันในจุดนี้ดูนะครับ กลับมาที่หน้าจอก่อนหน้าสำหรับด้านบนคือการเซตการ์ด แต่ผมเซตไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปเซตใหม่อะนะ อ่ะโอเค กด match ไปได้เลยนะครับผม จากนั้นก็รอสักครู่เดียวระหว่างรอกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมถึงกดติดตามช่องเราไปก่อน เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็มาเริ่มกันได้แล้วมาดูซิว่าใครจะได้ turn แรกไป นี่ไงสีแดง โอ้ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่คือ deck การ์ดของเรา และนี่ก็คือ deck การ์ดของฝั่งตรงข้าม ถ้าไม่ได้จัดไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวเกมจะสุ่มมาให้เอง เอาล่ะมาถึงจุดนี้แล้วขอตรึงไว้ก่อนสักครู่เดียวนะครับ สังเกตเกจสีแดงที่ด้านบน ซึ่งนั่นก็คือ turn cooldown ของคู่ต่อสู้ ที่กำลังเลือกการ์ดทอยลูกเต๋าหรือว่าใช้ไอเทมอยู่นั่นเองนะครับ ด้านล่างลงมานิดนึงคืออวตารของเราและฝั่งตรงข้าม สังเกตไอคอนที่อยู่หน้าตัวละครแต่ละตัว นั่นก็คือไอคอน skill นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเดินทางไปยังจุดที่เป็นรูปธงสีแดงในแผนที่ ซึ่งในตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ทำให้เราสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้ พร้อมทั้งใช้ skill ด้วยนะ กลับไปที่ไอคอนอวตารของตัวละครทั้งสองตัว เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเลขอยู่ทั้งหมด สาม ชุดด้วยกัน นั่นก็คือ เอช พี พลังชีวิต เอ พี พลังในการโจมตี และสุดท้ายนั่นก็คือเหรียญที่เอาไว้ซื้อไอเทมใน shop เรามาดูที่ map ด้านล่างกันบ้างนะครับ สังเกตด้านซ้ายขวานั่นคือฐานของเราและคู่ต่อสู้ ถ้าหากเราเดินไปยังจุดที่เป็นฐานของเราหรือว่าเดินผ่านจะทำให้เราได้ buff เพิ่มตามคุณสมบัติของฐาน แต่ถ้าเราเดินไปยังจุดที่เป็นฐานของศัตรูพอดี จะทำให้เราโดนขังคุกทันทีเลย ซึ่งการออกจากคุกเราจะต้องใช้การ์ดทอยลูกเต๋าให้ได้ตามหน้าที่เกมกำหนดมาเท่านั้น และเงื่อนไขที่เราสามารถทำให้คู่ต่อสู้เข้าคุกได้อีกหนึ่งเงื่อนไขนั่นก็คือ การที่เราเดินทางไปยังจุดที่คู่ต่อสู้ยืนอยู่พอดีนั่นเอง เรามาดูฐานด้านบนและด้านล่างกันบ้าง ซึ่ง สอง จุดนี้จะเป็นจุด teleport ระหว่างกัน จากที่เคยเล่นมามีทั้งประโยชน์และก็โทษนะครับ ประโยชน์ก็คือจะทำให้เราสามารถเดินทางไปยังฐานของเราได้เร็วขึ้นนั่นเองอะนะ สังเกตไอคอนเหรียญหีบสมบัติแล้วก็พวกถุงเงินถุงทองใน map กันบ้างนะครับ ในส่วนส่วนนี้ก็แน่นอนครับเป็นของขวัญของรางวัลจากการที่เราไปตกยังจุดจุดนั้นนั่นเองอะนะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่เหรียญหรือว่าการ์ดพิเศษก็มีนะครับ และการ์ดพิเศษก็จะมีอยู่หลายอย่างออกไปอีก อย่างเช่นการ์ดขโมย การ์ดเสก monster หรือว่าการ์ดเสกกับดักก็มีครับ เอาละสังเกตที่ตัว monster ต่างๆใน map กันบ้าง แน่นอนถ้าเราเดินทางไปยังจุดจุดนั้นอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะถูก monster โจมตี แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเราทอดเต๋าตามหน้าของเกมที่กำหนดมา เราจะกลายเป็นฝ่ายที่สามารถโจมตี monster ได้ และทำให้ค่า เอ พี ของเราเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยสำหรับไอคอนถัดมาคือไอคอนหนังสือ ในส่วนส่วนนี้เราสามารถใช้เวทมนต์กันได้ โดยตัวเกมจะสุ่มมาให้เราอีกทีนึงนะครับ และเวทมนต์ก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกัน เวทมนต์โจมตีก็มี buff ก็มี support ก็มี แล้วแต่ดวงอะนะ ตำแหน่งถัดมาคือตำแหน่งที่มีรูปขนมปังหรือว่าแอปเปิล ในส่วนส่วนนี้ถ้าเราตกไปยังจุดนั้นจะสามารถทำให้เราเพิ่ม เอช พี ของตัวเองได้ ประโยชน์มีข้อนี้ข้อเดียวนี่แหละ แต่มีความจำเป็นมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ และสุดท้ายตำแหน่งที่เป็นไอคอนรูปหนามหรือว่าเหล็กแหลมโผล่ขึ้นมาจากพื้นนะนะ และนี่คือตำแหน่งที่เป็นกับดักนั่นเองนะครับ มีทั้งกับดักขนาดเล็กขนาดใหญ่แตกต่างกันไปด้วยระวังดีๆล่ะ อ่ะโอเค เราจะกลับเข้าสู่เกมกันแล้วนะ เดี๋ยวรอฝั่งตรงข้ามสักครู่เดียวเขาจะทอยลูกเต๋าได้อะไรกันนะนี่ไงอะไรเนี่ยสามหรือเปล่านั่นไงสามจริงๆด้วยอ่ะและตอนนี้นะครับผมเขาก็จัดการโจมตีผมมาแล้วโอ้โห ตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะโอเคเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าตอนนี้ผมมีแค่การ์ด random มานะครับได้อะไรเนี่ยห้าอ่ะก็พอได้อยู่โอ้ยต้องไปเจอ monster ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอเนี่ยการ์ดกูมีแค่นี้แล้วต้องใช้อะไรต่อวะเนี่ยอ่าเอาห้าไปแล้วกันนะหรือว่าเอาหกดีเอาห้าแหละครับผมอ่ะเพราะว่าเกมกำหนดไว้นะครับตามนั้นเลยนะนี่ไงจัดเข้าไปแล้วก็โจมตีมันได้จนได้นะครับโอ้ยรอดตัวไปตาหนึ่งอุ้ยตายแล้วตายแล้วอย่างนี้ดวงไม่ดีเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็สามารถอัปเกรด skill กันได้แล้วแล้วก็บวกค่า เอ พี ขึ้นมาด้วยนะครับสุดยอดกันไปเลยทีเดียวโอเคเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าฝั่งตรงข้ามจะเลือกการ์ดอะไรออกมารอสักครู่เดียวนะครับโอ้ยตอนนี้ลุ้นมากๆเลยอ่ะถ้ามันไปลงธงอีกทีนึงเนี่ยผมตายแน่ๆเลยนะนี่ไงมันได้อะไรได้เหรียญนะครับโอ้ยค่อยโล่งอกไปหน่อยนะได้เหรียญก็ได้เหรียญอ่ะโอเคแล้วเราจะได้อะไรคราวนี้ชิบหายละนี่ไงครับมีการ์ด summon trap ด้วยวางกับดักเวลาเราอยากจะรู้ว่าการ์ดอะไรจะพาเราไปยังจุดไหนได้บ้างเราก็สามารถ tap ที่การ์ดใบนั้นได้เลยนะครับตัวเกมก็จะแสดงช่องสีเขียวๆให้เราเห็นนะนะแล้วตอนนี้ผมเลือกการ์ดสามนะครับขอไปกินแอปเปิลฟื้นฟูพลังชีวิตกันก่อนนะนะเสียวตายมากๆเลยอ่ะฝั่งตรงข้ามจะเลือกการ์ดใบไหนอะไรยังไงนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะโอ้โหรอนานเหลือเกินโคตรลุ้นเลยเนี่ยอ่ะยังไงจะเป็นยังไงต่อดูสิอ้าวการ์ดหนึ่งครับผมแล้วเป็นยังไงล่ะคราวนี้ทอยลูกเต๋าได้หนึ่งก็บวกมาอีกแล้วเหมือนกันนะครับมันเพิ่มพลังชีวิตมาเหมือนกันเฮ้ยไม่คิดจะแพ้บ้างเลยหรือไงเนี่ยอ่ะผมจะเลือก random ไปเลยแล้วกันนะครับจะเอาการ์ดใบนี้ดีไหมเนี่ยอ่า random ไปเลยก็ได้พยายามอย่าเลือกนานเกินไปนะครับเพราะมันจะมีเวลา cooldown อยู่ถ้าหมดเวลาเนี่ยตัวเกมจะสุ่มการ์ดให้เราทันทีนะเอาละสุ่มได้อะไรได้สามโอ้โห <laughs> โดนกับดักจนได้นะครับฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นเราต่อแล้วแหละข้างหน้าฝั่งตรงข้ามนะครับผมมีธงอยู่ด้วยนะธงสีแดงเนี่ยอันตรายมากๆเลยมันเป็นตำแหน่งที่สามารถทำการโจมตีได้นั่นเองนะอ่ะโอเครอสักครู่เดียวนะครับตอนนี้ถึงตาเราบ้างแล้วเรารอดตัวไปแล้วหนึ่งตานะเอาการ์ดอะไรดีเนี่ยขอเลือกกันก่อนการ์ดหกไปเลยแล้วกันนะครับผมจัดไปเลยตอนนี้ไปโจมตี monster กันเลยดีกว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับอือหือมี choice สอง choice ให้เลือกทอยโอ้โหจะทอยออกมาได้ตามเงื่อนไขหรือเปล่าวะเนี่ยไม่มีเลยครับผมไม่มีทางเลือกต้องสลายการ์ดสักหนึ่งใบแล้วก็โดนโจมตีไปฟรีๆเลยนะโอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโดนไปอีกลบห้าโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยฝั่งนู้นมีสามสิบสี่ฝั่งผมมีสิบเก้านะครับมาดูกันซิว่าเขาจะเลือกการ์ดใบไหนเขาจะทอยลูกเต๋าได้เบอร์อะไรอะนะโอ้ยขอให้อย่ามีการ์ดอย่างที่ผมคิดไว้เลยละกันอ่ะไปที่สี่นะครับเขาลง shop ไปแล้วโอเคละครับผมรอดตัวไปอีกตาหนึ่งแต่เขาได้ item เพิ่มมาอีกนี่สิอันตรายน่าดูเลยนะเนี่ยอ่ะจะเอายังไงกันต่อดีคราวนี้ผมขอทอยสี่ออกไปก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ไงสี่จัดไปโอเคเรียบร้อยนะครับน่าจะปลอดภัยอยู่นะมาดูซิว่าผมจะได้เวทมนต์เกี่ยวกับอะไรอ่าได้ buff นั่นเองนะครับใช้ได้ใช้ได้ได้ skill มาเพิ่มอีกหนึ่งเลเวลด้วยคราวนี้โดนแน่ๆอ่ะเราจะไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับข้างหน้ามีธงแดงอยู่หนึ่งอันซึ่งถ้าหากว่าผมสามารถทอยลูกเต๋าได้หกแต้มเนี่ยผมจะสามารถจัดการฝั่งตรงข้ามได้เลยนะแต่ฝั่งตรงข้ามได้ห้านะครับโอ้ยรอดตัวไปอีกทีนึงอือเขาต้องเจอกับ monster นะแต่ monster ตัวนี้น่าจะโจมตีได้ไม่ยากนะครับดูดิ choice ในการทอยลูกเต๋านี่ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะเป็นการ buff ไปในตัวด้วยฝั่งตรงข้ามก็เก่งขึ้นมาอีกแล้วนะครับจะเอายังไงดีเนี่ยจะชนะหรือเปล่าเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับตาของผมแล้วผมจะเลือกการ์ดอีเวนต์เลยหรือเปล่าซึ่งการ์ดอีเวนต์ก็จะสามารถทำให้เราสามารถทอยลูกเต๋าเป็นเลขคู่ได้นั่นเองสอง สี่ หกอะไรประมาณนี้นะครับแต่เอ๊หรือว่าจะเอาการ์ดใบอื่นดีนะโอ้ยคิดไม่ออกเลยทีเดียวนะครับคือผมรู้สึกว่าคู่ต่อสู้มันอยู่ไกลไปนะครับและฝั่งตรงข้ามก็ดูโล่งๆยังไงไม่รู้ด้วยนะเอาการ์ดวางกับดักไปกินเลยดีกว่าไหมเนี่ยผมรู้สึกหมั่นไส้ทางนั้นยังไงก็ไม่รู้นะจัดการไปเลยเนี่ยไงการ์ดวางกับดัก summon trap เรียบร้อยครับอ้าวเหมือนจะวางยาตัวเองด้วยซ้ำคราวนี้เอาล่ะได้ extra turn มาด้วยนะครับขอให้ออกหกทีเถอะคราวนี้จะเป็นยังไงนี่ไงหกจริงด้วยอ่าเราไปที่ธงกันได้แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเรา buff ตัวเองกันก่อนเพราะผ่านฐานตัวเองมาแล้วนี่ไงพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งแต้มแล้วก็สามารถจัดการมันได้แล้วพร้อมใช้ skill ไปได้เลยอ่าเรียบร้อยใช้ต้นไม้ผูกไปแล้วนะครับโดย skill ที่ผมใช้อยู่ณขณะนี้จะเป็น skill level สามแล้วนะครับลดแต้มลูกเต๋าของคู่ต่อสู้ได้ถึงสี่แต้มกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ห้าแต้มขึ้นไปเนี่ยเขาจะออกจากตรงนี้ไม่ได้เลยนะแต่ก็อย่างที่บอกเหมือนผมวางยาตัวเองยังไงก็ไม่รู้กับดักข้างหน้าเพียบเลยนะเอาล่ะแล้วตอนนี้การ์ดใบใหม่ก็คือการ์ด random ผมจะใช้การ์ด random เลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอันตรายโคตรๆเลยอ่ะอ่าจะเอาอันไหนดีโอเค random ก็ random นะครับจัดการไปเลยไปที่หกช่อง <laughs> แล้วก็โดนกับดักตัวเองจนได้นะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ถึง turn เขาแล้วอ่ะจะเป็นยังไงกันต่อมาดูกันเลยดีกว่านี่ไงเขาได้ที่สองแต้มมานะก็ยังไม่สามารถหลุดจากกับดักของผมไปได้อยู่ดีเป็นยังไงล่ะ skill แจ่มหรือเปล่าน้องไอวี่ของผมซึ่งผมก็ไม่มีการ์ดแล้วนะครับตอนนี้มีแค่การ์ดหนึ่งแต้มแล้วก็การ์ดสุ่มเลขคี่แล้วก็การ์ดถอยหลังนั่นเองเอาล่ะตอนนี้ผมไปที่หนึ่งแต้มแล้วก็ขังไว้ในกรงไปเลยนะครับซึ่งการขังคู่ต่อสู้ไว้ในกรงจะทำให้เราได้ extra turn อีกหนึ่ง turn นั่นเองแต่ก็ยังอันตรายอยู่ดีนะดูสิการ์ดผมไม่เหลืออะไรแล้วนะครับอ่ะได้การ์ดสุ่มแต้มสูงมาใบหนึ่งผมจะใช้ไปเลยนะครับจัดการมันไปเลยคราวนี้จะเป็นยังไงกันต่อเรามาดูกันเลยดีกว่านะนี่ไงได้หกแต้มแล้วก็ไปเจอกับ slime หรือเปล่าอ่าต้องโจมตี monster นะครับแล้วตอนนี้อ๋อได้อยู่ได้อยู่ใช้ได้นะครับผมตอนนี้สุ่มการ์ดออกมาได้อะไรอ้าวรู้สึกว่าจะโจมตีไม่ได้ชิบหายแล้วคราวนี้โอ้โห สุ่มการ์ดไปก็ไม่โดนนะสุ่มการ์ดเลขคี่ทั้งทีดันไปออกเลขสาม มามันจะเป็นยังไงกันต่อเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเอาล่ะฝั่งตรงข้ามสุ่มได้หกแต้มหลุดมาจากกรงซะแล้วแต่ก็ต้อง teleport กลับไปยังจุดนู้นอีกทีนึงนะในส่วนนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าอีกตั้งไกลเลยทีเดียวกว่าเขาจะได้ buff อีกครั้งหนึ่งนะเอาล่ะผมมีการสุ่มเลขคี่อีกหนึ่งใบเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้ห้าอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับอ้ายโคตรลุ้นเลยทีเดียวมาจัดกันไปเลยรอสักครู่เดียวนะครับได้สามชิบหายแล้วอ่ะก็โอเคอยู่นะครับก็ได้กล่องของขวัญมาอีกแล้วได้การ์ดมาเพิ่มด้วยการ์ดไฮโกโอ้ตายแล้วอยากได้การ์ดโจมตีอะไรอย่างนี้มากกว่านะอ่ะเรามาดูฝั่งตรงข้ามดีกว่านะครับเขาจะสุ่มได้อะไรสุ่มได้หนึ่งแล้วก็พาผมเข้ากรงเข้าคุกซะแล้วชิบหายแล้วคราวนี้อ่าถึงตาที่ผมต้องหาทางออกจากกรงซะแล้วนะครับดูท่าทางเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะหาทางโจมตีผมแล้วนะครับเอาละจะออกอะไรก็ได้อย่าออกสองแล้วกันนะขอร้องละนี่ไงโอ้โหสองจริงๆด้วยแล้วมันโจมตีผมแล้วพลังโจมตีของเขาอยู่ที่สิบเอ็ดแต้มพอดีนะครับซึ่งในขณะนี้ทำให้ผมมีพลังชีวิตอยู่แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นจะพลิกสถานการณ์เอาชนะได้หรือเปล่าต้องรอดูสักครู่เดียวครับและผมต้องหาทางออกจากคุกนี้ให้ได้ก่อนนะนะอ่ะโอเคนะครับออกมาได้แล้วแต่ก็ต้อง teleport กลับไปอีกทีนึงอ่าอย่างที่บอกนะครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสียจุด teleport เนี่ยเอาล่ะฝั่งตรงข้ามจะทำยังไงกับเราต่อต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับโอเคเขาใช้การ์ดเหรียญเสกเงินมาแล้วนะแสดงว่าเขาต้องได้ extra turn อีกหนึ่ง turn นั่นไงว่าแล้วเชียวคือถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดถอยหลังเนี่ยผมว่าเขาใช้แน่นอนแหละแต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าเขาจะทอยออกมาได้อะไรได้หกแต้มเลยแล้วก็โดนกับดักไปจนได้นี่ไงลบแปดไปเลยสมน้ำหน้าคราวนี้ถึงตาผมแล้วนะผมต้องหาทางเอาชนะให้ได้นะครับหนึ่ง เอช พี จะเอาชนะได้หรือเปล่าต้องมาดูกันเลยนะครับเอจะใช้การ์ดอะไรดีเนี่ยจะเสกเหรียญกันก่อนหรือเปล่านะครับจะเอายังไงดีว่าอ่ะถึงเสกเหรียญไปก็ไม่เสียหายอะไรเพราะยังไงเราก็ได้ extra turn มาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะใช้การ์ดเหรียญเสกเหรียญกันก่อนไปเลยนี่ไงจัดไปแล้วนะครับร้านค้าก็อยู่ตั้งโคตรไกลเลยจะไปซื้อของยังไงล่ะเนี่ยเอายังไงดีคราวนี้จะใช้การ์ดใบไหนดีเพื่อนๆช่วยคิดกันหน่อยแล้วกันนะครับคิดออกแล้วเอาอย่างนี้ผมยอมเสีย turn นี้ไปเลยดีกว่านะจะเดินไปข้างหน้าจะถอยหลังเนี่ยมีแต่เสียเปรียบอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไม่เป็นผลดีแน่ครับอ่าเรียบร้อยแล้วสละการ์ดไปหนึ่งใบแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนเลยอ่าโอเคนะครับเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันคือจริงๆแล้วในการเล่นเกมเกมนี้ปกติเกมไม่ได้ยืดยาวขนาดนี้นะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าผมพยายามที่จะให้เพื่อนๆเห็นทุก step ของเกมเกมนี้ยังไงล่ะครับเป็นยังไงเราขอแก้ตัวน้ำขุ่นๆไปเลยแล้วกันนะนะเอาล่ะ random การ์ดถอยหลังไปเลยดีกว่านะครับจะไปดูกันว่าได้อะไรนี่ไงมาที่ร้านค้ากันแล้วอืมจะซื้อ item ไหนดีเนี่ยอ่ะก๊อปปี้การ์ดไว้เลยแล้วกันนะครับซื้อ item นี้มาเพื่อใช้กู้สถานการณ์โดยเฉพาะเลยเอาละฝั่งตรงข้ามได้อะไรไปดูกันเลยดีกว่านะเอ้ นี่ไงสามอือหือเขาได้กินขนมปัง แล้ว เอช พี เขาก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ โจมตีครั้งเดียวไม่จบแน่ๆผมเนี่ย อ่ะ จะเอายังไงกันต่อ อ่า มีการ์ดสองแต้มมาอยู่แล้วนี่ แล้วก็ทอยสองเพื่อโจมตีและตึงไว้ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องไปไหนแล้วนะเธอ ในที่สุดฝั่งตรงข้ามก็มีสถานะเท่าเทียมกับผมแล้วนะครับ มีเพื่อนใกล้ตายด้วยกันแล้วเว้ย มาดูซิว่าเขาจะออกจาก skill ผมได้หรือเปล่านะครับ รอสักครู่เดียวเท่านั้น ตอนนี้น่าจะกำลังเลือกทอยการ์ดกันอยู่นะ สงสัยมีแค่การ์ด random นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะ นี่ไง skill ผมสามารถ reduce ได้ถึงสี่แต้มกันเลย อ่า เป็นยังไงล่ะคราวนี้ ใกล้จะแพ้แล้วใช่ไหมล่ะ จะยอมแพ้เลยก็ได้นะ ความจริงในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถส่งสติกเกอร์ให้กันด้วยก็ได้ แต่ว่าผมจะไม่ส่งนะครับ มันจะเป็นการเยาะเย้ยกันเกินไป ถ้าเกิดว่าเราแพ้เนี่ยเราโดนหนักเลยนะ อ่ะโอเค เรามาลุยกันต่อเลยดีกว่า ฝั่งนั้นสละสิทธิ์แล้วนะครับ ผมจะหาทางโจมตีเขายังไงดีนะ จะเอายังไงดีเนี่ย เอาการ์ดนี้เลยดีไหมเนี่ย การ์ดสุ่มเลขคู่นะครับ การ์ดอีเวนต์นั่นเอง จัดการมันไปเลยตอนนี้ได้คัมภีร์มาแล้วใช้พลังเวทอะไร อ่า ได้ teleport ครับผม สุดยอดไปเลยทีเดียว ถึงเวลาปิดเกมแล้วล่ะครับ ผม teleport ไปยังจุดโจมตี แล้วก็สามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นี่ไง จัดการไปเรียบร้อยแล้ว และก็ชนะอย่างเป็นทางการครับผม และนี่คือเกม Dicast Rules of Chaos สุดยอดเกม RPG ที่ต้องอาศัยกลยุทธ์เป็นอย่างมาก คุณไม่ใช่แค่อัปเกรดตัวละคร อัปเกรดฐานหรือใช้ไอเทมเท่านั้น แต่ยังต้องใช้กลยุทธ์และความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ และที่สำคัญดวงต้องดีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เล่นและสนุกมากๆกันเลยทีเดียว และเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเกมเกมนี้กันบ้าง และคิดยังไงกับคลิปของเราสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย และใครที่ชอบรูปแบบในการรีวิวของพวกเราก็สามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมถึงกดติดตามช่องได้เลย พร้อมทั้งเปิดการแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ และสำหรับข้อมูลที่เราเอามานำเสนอ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมมากๆ โดยเฉพาะเกมนี้ สวัสดีครับผม